เดือนพฤศจิกายน 2568 ช่วงเวลาที่ธรรมชาติแสนสวยและอากาศเย็นๆที่เหมาะสำหรับเดินทางไปเที่ยวพักผ่อนจะเป็นช่วงเวลาที่เราต้องการหนีเมืองไปหาความสงบและความสดชื่นในการเดินทางไปที่ต่างๆทั่วประเทศไทยวันนี้เราได้รวบรวมจุดเช็คอินเด็ดๆที่น่าสนใจและสวยงามให้คุณได้เลือกเป็นที่เที่ยวในเดือนนี้ บ้านจ่าโบ่ จังหวัดแม่ฮ่องสอน บ้านจ่าโบ่เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวที่ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาและม่านหมอกในอำเภอปางมะผ้ามาเที่ยวที่นี่จะได้มองเห็นวิวทะเลหมอกสุดอลังการยามเช้าที่โอบล้อมหมู่บ้านรวมถึงกิจกรรมการพักผ่อนแบบโฮมสเตย์สัมผัสวิถีชีวิตชาวเขาอย่างใกล้ชิดและหากว่ามาเที่ยวในช่วงเดือนพฤศจิกายนถือเป็นจุดเริ่มต้นของฤดูหนาวที่อากาศจะเริ่มเย็นสบายมีโอกาสได้เจอทะเลหมอกเกือบทุกวันทำให้การมาเยือนบ้านจ่าโบ่ในเดือนนี้เป็นการเริ่มต้นทริปสัมผัสความงามของเมืองสามหมอกได้อย่างสมบูรณ์แบบ ที่อยู่อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน ดอยอ่างขาง จังหวัดเชียงใหม่ ดอยอ่างขางเป็นที่ตั้งของสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง มีจุดเด่นอยู่ที่สวนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา สวนบอนไซและไร่ชา 2,000 ที่มีทิวทัศน์สวยงามราวกับอยู่ต่างประเทศในช่วงเดือนนี้ อากาศจะเริ่มเย็นลงอย่างชัดเจนอุณหภูมิยามเช้าลดต่ำลงจนสัมผัสได้ถึงไอหนาว เป็นโอกาสที่ดีในการชมทะเลหมอกยามเช้าที่จุดชมวิวม่อนสนหรือสถัง และที่สำคัญช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้อาจเริ่มมีดอกนางพญาเสือโคร่งบางส่วนเริ่มผลิบานต้อนรับฤดูหนาวให้คุณได้ สัมผัสความงามที่สดชื่นของธรรมชาติที่กำลังเปลี่ยนผ่านสู่ฤดูการท่องเที่ยวอย่างเต็มตัว สวนแม่ฟ้าหลวง ดอยตุง จังหวัดเชียงราย สวนแม่ฟ้าหลวงเป็นอัญมณีแห่งขุนเขาที่เปลี่ยนพื้นที่แห้งแล้งให้กลายเป็นสวนดอกไม้เมืองหนาวที่งดงามตระการตาตลอดทั้งปีบนพื้นที่กว่า10 ไร่ด้านหน้าพระตำหนักดอยตุงโดดเด่นด้วยการจัดสวนที่ได้รับแรงบันดาลใจจากสถาปัตยกรรมตะวันตกผสมผสานกับดอกไม้นานาพันธุ์ที่หมุนเวียนเปลี่ยนไปตามฤดูกาลสำหรับในช่วงเดือนพฤศจิกายนถือเป็นการต้อนรับลมหนาวแรกอย่างสดชื่นที่สุดเพราะดอกไม้เมืองหนาวกำลังเริ่มบานสะพรั่งเต็มที่หลังจากผ่านช่วงฤดูฝนทั้งดอกกุหลาบบีโกเนียพิทูเนียและดอกไม้สีสันสดใสอีกมากมายเรียกได้ว่าเก็บภาพถ่ายกะ บททิวทัศน์ของสวนดอกไม้ได้เต็มที่ท่ามกลางอากาศเย็นสบายและหมอกจางๆยามเช้าได้อย่างเต็มอิ่ม ที่อยู่อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย ทุ่งบัวตองดอยแม่อูคอจังหวัดแม่ฮ่องสอน ทุ่งบัวตองดอยแม่อูคอเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่จะเนรมิตพื้นที่กว่า 500 ไร่บนดอยแม่อูคอให้กลายเป็นพรมสีเหลืองทองสุดลูกหลูกตาด้วยดอกบัวตองที่บานสะพรั่งพร้อมกันอย่างอลังการ โดยช่วงพีคของการท่องเที่ยวจะอยู่ในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนเพราะดอกบัวตองจะเริ่มบานเต็มที่ 80-100% ทำให้คุณได้สัมผัสกับภาพทิวทัศน์ภูเขาทั้งลูกถูกย้อมเป็นสีเหลืองอร่ามตัดกับสีเขียวของป่าและฟ้าครามพร้อมกับรับลมหนาวแรกและชมทะเลหมอกยามเช้าที่ปกคลุมหุบเขาทำให้การเดินทางมาเยือนทุ่งบัวตองในเดือนนี้เป็นการเก็บเกี่ยวความประทับใจที่ไม่ สามารถหาได้จากที่อื่นๆบ้านสปันจังหวัดน่าน หมู่บ้านเล็กๆในหุบเขาของอำเภอบ่อเกลือด้วยทัศนียภาพอันงดงามของทุ่งนาเขียวขจีในช่วงที่ยังไม่เก็บเกี่ยวและลำน้ำว้าที่ไหลผ่านหมู่บ้านอย่างสงบเงียบล้อมรอบด้วยขุนเขาและอากาศบริสุทธิ์ทำให้ที่นี่เป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับการพักผ่อนแบบสโลไฟเดือนพฤศจิกายนแบบนี้เป็นช่วงเวลาที่สภาพอากาศกำลังดีที่สุดอากาศจะเริ่มเย็นลงอย่างชัดเจน และในช่วงต้นเดือนยังมีโอกาสได้เห็นนาข้าวสีทองก่อนการเก็บเกี่ยวในช่วงกลางถึงปลายเดือน ซึ่งจะให้ภาพทิวทัศน์ที่สวยงามแตกต่างจากทุ่งนาเขียวขจีการได้ตื่นเช้ามาจิบกาแอ พร้อมชมไอหมอกยามเช้าที่ลอยเหนือทุ่งนาถือเป็นประสบการณ์ที่มอบความสุขทำให้การมาเยือนสปันในเดือนนี้ เป็นการเริ่มต้นสัมผัสความงามแห่งขุนเขาและสายหมอกที่แสนสดชื่น ที่อยู่ อำเภอบ่อเหลือจังหวัดน่าน ทุ่งดอกคอสมอส เขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ ทุ่งดอกคอสมอส เขาค้อมักจะถูกจัดเตรียมไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงฤดูหนาว และช่วงเดือนพฤศจิกายน ถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะที่สุดในการเริ่มต้นชมทุ่งดอกไม้แห่งนี้ เพราะอากาศจะเริ่มเย็นสบาย โดยทุ่งดอกคอสมอสจะกระจายตามแหล่งที่เที่ยวและรีสอร์ทต่างๆ อย่างที่ไร่ BN Farm ที่จะเนรมิตเนินเขาสลับซับซ้อนให้กลายเป็นฉากหลังของทุ่งดอกไม้หลากสีสันสุดโรแมนติกให้ได้ถ่ายภาพสวยๆท่ามกลางลมหนาว ที่พัดโชยมาเป็นระยะทำให้ทริปเขาค้อในเดือนนี้ เป็นการเริ่มต้นสัมผัสความงามของฤดูหนาวได้อย่างสมบูรณ์แบบ ที่อยู่ อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ อุทยานแห่งชาติแม่วง พื้นป่าตะวันตกที่อุดมสมบูรณ์เชื่อมต่อระหว่างภาคกลางและภาคเหนือโดดเด่นด้วยยอดเขาที่สลับซับซ้อนและอากาศเย็นสบาย